ร้านเจ๊น้ำการค้ารับเติมเกมราคาประหยัดปลอดภัยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มองหาร้านรับเติมเกมนะครับเป็นเกมมือถือเกมออนไลน์นะครับหรือหาบัตรเติมเกมนะผมขอแนะนำร้านเจ๊น้ำการค้านะครับ สำหรับใครที่จะเข้าไปใช้บริการร้านเจ๊น้ำการค้านะครับเป็น Facebook Fanpage นะครับชื่อว่าเจ๊น้ำการค้า ลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนะครับ ร้านไซเบอร์โซนรับซ่อมอุปกรณ์เกมมิ่งเกียร์ใครมีหูฟังเมาส์คีย์บอร์ดแตกหักเสียหายซ่อมไม่ได้ประกันหมดนะครับเข้าไปที่ Facebook Fanpage Cyber Zone นะครับร้านนี้รับซ่อมอุปกรณ์เล่นเกมทั่วประเทศนะครับแล้วก็มีอะไหล่เกมมิ่งเกียร์ขายด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่จะไปทางลัดก็จะมีลิงก์อยู่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ
ช่วยบริจาคไม้ผีแผนที่นี้หน่อยครับใช้คำว่าแผนที่นี้ด้วย <laughs> ขอดูวิธีการอัพ skill หน่อยนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ อัพ skill ตอนนี้อัพแบท10นะครับ ไอ้เหี้ย
นี่มันเป็นแผนการที่เลวร้ายมากนะฉันไม่น่าหลงกลมุกโง่ๆอย่างนี้เลยมันจะมีคนที่ไหนที่ขอดู skill ถึง2ครั้งในเวลาที่ห่างกันไม่ถึง20นาทีเอาล่ะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะฉันก็ต้องผ่านวันนี้ไปให้ได้นะและฉันก็ต้องระมัดระวังตัวให้มากกว่าเดิมอันตรายจริงๆ
ช่วยตีหน่อยครับ <laughs>
มันเป็นช่วงเวลาที่หายนะของผมชัดๆเลยทีเดียวล่ะแต่ผมก็ไม่คิดนะว่ามันจะโหดร้ายขนาดนี้นะกันจนบ้านช่องพังหมด จะเก็บกดจัดๆลมแบบว่าเหมือนเก็บกดอะ
จาน donate ครับผม donate อะไรครับเนี่ย
คือ แล้วให้ผมทำยังไง แล้ววันนี้ก็มาถึงวันที่สิ่งที่อยู่ในใจฉันขาดสะบั้นลง พวกแกไปลงนรกซะ โอ้โห
ไอ้นี่มันก็โหดพอๆกับบอสแหละ โอ้ยผมอยู่ไฮออกครับ สู้ๆนะครับ
<laughs> น่าจะจริงนะเมื่อคืน <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
นักนูหมวกแดงเมื่อกี้เห็นนะครับตัวนี้เหรอตัวนี้ป่ะ ไอ้อย่างเนียนเลยเวน ขอ AB หน่อยครับด้วยนะ มีคนดูได้กล่าวว่าถ้าเกิดว่าคุณใช้หอกบวก1อะนะคุณลบเกมทิ้งไปเลยดีกว่า คือถ้าคุณคิดว่าบวก1ยากนะคุณก็ลบเกมทิ้งไปเลยดีกว่านะ1 2 3
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah.
คือถ้าแตกเนี่ยผมก็จะหายไปเลยนะหายไปในกลีบเมฆเลย1 2 3
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah.
ไม่มีทางแตกอยู่แล้วนะเก่งขนาดนี้1 2 3
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah.
<laughs> แค่บวก3กูยังดีใจขนาดนี้3
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah.
ถ้าเกิดว่าอันนี้แตกเนี่ยคือมันเป็นคำสาปแล้วล่ะแต่ผมว่านะฝีมืออย่างผมแค่บวก5มันเรียกว่ากระจอกนะครับยังไงมันก็ไม่มีทางแตกแล้ว1 2 3
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah.
โอ้โหมันติดได้ยังไงวะเนี่ย ผมมูรับเป็นหอกไหมน้อง คือถ้าน้องกลัวอย่างเงี้ยน้องคิดว่ามันเบากว่าอันเดิมเดี๋ยวพี่เอาไปขึ้นบวก1ให้ก็ได้เอาไหม เอานะ
ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts. I